ทำไมด้านหน้าของรถถังในยุคโซเวียตถึงติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้ และอุปกรณ์แบบนี้มันคืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยอุปกรณ์แบบนี้เราเรียกว่าโซเวียต zet1 System หรือโดยสรุปแล้วมันก็คือระบบป้องกันนะครับจรวดหรือกระสุนเจาะเกราะของรถถังในยุคนั้นนั่นเอง โดยการทำงานของมันจะมีลักษณะการทำงานคล้ายกับร่มนะครับ โดยเมื่อกางออกแล้วเนี่ยก็จะมีตาข่ายเหล็กกันรอบๆบริเวณด้านหน้าของรถถัง เนื่องจากณเวลานั้นนะครับ รถถังเนี่ยมักจะถูกโจมตีจากข้างหน้านะครับทำให้ต้องมีการออกแบบระบบป้องกันเพื่อลดความเสียหาย และได้มีนักออกแบบของโซเวียตคิดค้นระบบป้องกันแบบนี้ ซึ่งมันพิสูจน์แล้วว่าสามารถป้องกันจรวดและกระสุนของรถถังในสมัยนั้นได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เนื่องมาจากตาข่ายเหล็กเนี่ยจะทำการหยุดและลดความรุนแรงจากแรงระเบิด ไม่ให้มาโดนรถถังส่วนหน้าหรือลดความรุนแรงลงนั่นเอง ข้อดีก็คือเป็นระบบป้องกันที่เรียบง่ายราคาถูก แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือถ้าหลังจากรับแรงระเบิดละครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเสียหายจนต้องเปลี่ยนใหม่นั่นเอง โดยโครงการแบบนี้ได้ถูกยกเลิกไปนะครับ เนื่องมาจากในเวลาต่อมาทางโซเวียตได้คิดค้นเกราะแบบใหม่ที่สามารถทนแรงระเบิดได้ดีกว่านั่นเอง